เอาล่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่มีน้องขอมาในช่องนะครับบอกว่าพี่เล่น Super Toilet Brawl ซะหน่อยนี่พี่โอก็ search ตามนี้นะ อ่าแต่มันขึ้นมาอันเนี้ย ไม่แน่ใจเลยว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ละลองดูก่อนละกัน Super น่าจะใช่แหละ Juggernaut อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นคลื่นด้วยแฮะ เอาละ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งปิด ปิดปิดอ่ะเสียงเปิดไว้แต่เพลงปิดไว้แล้วกันนะครับโอเค เอ่อตัวละคร เอ่อตัวละคร เอ่อตอนนี้พี่โอ ต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ย คือตอนนี้คือมันศูนย์เลยอ่ะ ก็เอาหัวลำโพงไปก่อนแล้วกันห้าสิบก็ยังไม่ได้เลยให้ตายเถอะ ได้ไหมเอ้ยได้นี่อ๋อเหมือนพี่โอเคยเล่นแล้วนี่หว่า เอาล่ะโอ้โหโอเค ปืนพกเอ้ยอะไรอะไรอะไรอ๋อจำได้ละ จำได้ละมันคือแมปที่ไม่สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้โอเค เอาล่ะ เหมือนพี่โอเคยเล่นแฮะ สำหรับน้องๆที่ขอมานะครับก็เล่นแล้วล่ะ เอ้ยจำได้ว่าเอ้ยมันเป็นเกมที่สนุกสนานอยู่ มันเป็นแมปที่เรียกว่าใช้ได้ใครอยากเล่นตามก็มา เอ้ยน่าสนใจว่ะตอนนี้น่าสนใจเฮ้ย อ่ะโอเค คลื่นที่สองโหมดมาตรฐาน คือจำได้แล้วว่าไอตัว cursor มันเลื่อนไม่ได้ อ่ะโอเค cursor มันแบบเหมือนเหมือนเป็นเกมที่มุมกล้องอาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับพี่โอแน่นอน อ่ะยิงว่ายิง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 มีปืนแต๊กนี่แหละปืนงานวัด ไอ้บ้ามาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้อ่าโอเคเข้าใจ โอ้ยนั่นก็พี่พี่แกก็จัด จัดซะเต็มที่เลย เดี๋ยวใจเย็นพี่โอยิงด้วยเออ แบ่งให้ยิงบ้างดิ แม่จะกวาดล้างคนเดียวเลยเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นมาว่ะห้องน้ำโลหะ โลหะ โลหะกิจใช่ไหม ห้องน้ำเหล็กนั่นเอง ไอ้ยะไอ้ตัวนั้นคือตัวอะไรอะ ไอฟูฟูฟูเจ็ด ไอฟูฟูฟูเซเว่น ดูทรงตั้งชื่ออย่างนี้ไม่ใช่คนไทยแน่ หมูเอ๋วคืออะไรวะ รู้จักแต่หมูเด้ง นี่ก็ซัดยาวเลย นี่พี่แกก็ซัดเต็มที่เลยแล้วเรากระจอกสุดในแมปด้วย ไม่เป็นไร ถือว่าเราก็ นี่มาบังกระสุนอีกดู ตำบลกระสุนตก ตายแล้ว ฟาร์มไปก่อนเลยโอ้โหพ่อคุณอะไรวะเนี่ยส้วมโลหะ นี่ปืนแท็กอิทธิฤทธิ์ปืนแท็ก โป้งก็ให้ บวกอีกหนึ่งอ้าว ห้องน้ำโลหะอิทธิฤทธิ์ปืนแท็กมาเฮ้ยมีตำรวจด้วยว่ะ ได้หนึ่งเพชรครับ ฮะ ตอนนี้มี แปดสิบจุดสี่ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย หวัดดีครับพี่ พี่เบิ้ม อะไรครับพี่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยบอกแล้วว่ามุมกล้องมันมีปัญหา โอ้โหพี่เบิ้มเล่นพี่เบิ้มแกเล่นยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ยิงอย่างเดียวเลย อ่ะยิงเราก็ยิงบ้างโอเค คือมันต้องฟาร์มแหละดูทรงคงต้องฟาร์ม แต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้โหซากศพมันมันมาบังเพื่อนมันด้วยอ่ะ เอาละครับกวาดล้างกวาดล้างดีมากกวาดล้างไป ยิงทีอย่างกับนิวเคลียร์ บาบอ โอ้โห ปืนกล rocket ตายเสียจอรออะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนโดนเดี๋ยวนะ ขอแอบใต้ตูดกันได้ไหมขอแอบใต้ตูดตั้งหลักแป๊บนึงได้ไหม เออ แล้วไงอะ เวลาเราจะซื้อของซื้อไงวะ คือมันต้องออกงี้เหรอ เดี๋ยวนะซื้อของซื้อไงอะ โอ้ยซื้อของไม่ได้ cursor เลื่อนไม่ได้ ไม่รู้อะยิงไปก่อนแล้วกัน นี่แหละยิงไปก่อนโอเค ได้ ศูนย์จุดห้า แบ่งกันแล้วกัน ถือว่าแบ่งค่าคอม โอ้โหตรงนั้นเป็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 น พวนเลยว่ะ โอ้โหมากันยั้วเยี้ยมาก เดี๋ยวนะตอนนี้พี่โอมีห้าเอ้ยแปดสิบห้า แปดสิบหกจุดเจ็ดละ เดี๋ยวดูสักร้อยก่อน รู้สึกว่าร้อยนึงมันสามารถจะเปลี่ยนตัวได้ป่ะ ตอนนี้พี่โอใช้ตัวนี้อยู่ ซึ่งบอกมีไกด์มากจริงบอกตรงบอกมีไกด์ อ๋อ ห้องน้ำขนาดใหญ่ได้ หนึ่งจุดสอง ว่ะโอ้พี่นาฬิกาโจนโจฮัน หวัดดีโจฮัน เอ่อไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะปึ๊บ พี่โอก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะ คือมันบังคับล็อกเป้าเดียวเลยอันเนี้ย เดี๋ยวนะถ้าแล้วถ้าไม่ล็อกเป้ากดไงวะ กดไม่ได้ด้วยไม่ล็อกเป้ากดไม่ได้ด้วย อ๋อหรือว่าอย่างงี้ไม่ใช่สิ เออก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะอ๋อนี่ไงไม่ล็อกเป้าอย่างงี้โอเค เดี๋ยวขอแอบที่ตูดก่อน ตัวเองฉันขอแอบที่ตูดแป๊บนึงนะ อาวุธซื้อได้ไหมเนี่ยมีด มีร้อยหนึ่งพัดโทเอ้ยซื้อไม่ได้ตัวละครนะ เดี๋ยวขอแอบแป๊บนึงตัวละคร ยังไม่ครบร้อยเลย ให้ตายเถอะ ยังซื้อไม่ได้ว่ะ โอเคงั้นก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆเอาเลย ชีวิตไม่สิ้นก็ฟาร์มกันไป ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับผู้ชมครับตอนนี้ โอ้อะไรวะเนี่ย โซมเฮลิคอปเตอร์ก็มาแล้วด้วย ภาคอากาศยานเขาก็มาด้วย โอ๊ยโอ๊ยตกใจหมด เอาละโอ้โหอะไรวะเนี่ยเพราะคุณหยุดเวลา นี่มันดีโอชัดๆ Star Platinum The World หยุดเวลาได้ด้วย เดี๋ยวนะน้องต้องเล่นเบอร์ไหนเนี่ยน้องต้องเล่นมานานขนาดไหนเบอร์ไหน มันถึงจะได้ถึงขนาดตัวตัวแบบตัวเป้งๆแบบนั้นอุ๊ยหวัดดีครับคุณลำตรวจ คุณลำตรวจไปเลยตอนนี้ ตื่นเต้นนิดหน่อยตกใจเจอคุณลำตรวจเรียกเอ้ยใจเย็นดิ ห้องน้ำขนาดยักษ์ พอขุดอ๋อโอเค เอาล่ะถือว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่โอเล่นเล่นประมาณนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องถึงอยากให้เล่นมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะใครที่อยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวพี่โอแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้เอ้ย แหมจักรวาล Skibidi มันยังไม่ มันยังไม่หยุดยั้งง่ายๆฮะ เรียกว่า Skibidi never die เอาละครับใครตีค้องวะเนี่ย คืนที่เก้าละนั่นส้วมตกจากตึก นี่มันก็คึกคึกนิดนึง เฮ้ยคุณลำตรวจใจเย็นๆช้าก่อนคุณลำตรวจ โอ้โห ใจเย็นมากันทั้งทั้งโรงพักเลยวะเนี่ยอุ๊ยไอ้ยักษ์ เหลือตั้งร้อยกว่าเพราะคุณ แล้วเรามันมีแค่ปืนแตกซะด้วยดิ ปืนอื่นก็ไม่มีด้วย อนาถาชีวิตตัวเองสุดๆอ่ะแต่ไม่เป็นไร โอเคคืนที่เก้าแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ปล่อยหน่อยดิปล่อยปล่อยตดหน่อย มันแอบมาอยู่นี้นี่ห้องน้ำยักษ์ยังตัวตัวตัวกระจิกเดียวอะ ตัวจิ๋วเดียวอะเทียบกับพี่เบิ้มของเรานี่คือ ตัวเท่าตัวเท่าตาตุ่มอะ บ้าบอที่สุด เอาละ ศัตรูอีกสี่สิบห้าคืนที่สิบละเดี๋ยวพี่โอจะได้หนึ่งคืนที่สิบจบแล้วเดี๋ยวพอก่อน รู้สึกตอนนี้น้อยเนื้อต่ำใจ อยากจะขอไปฟาร์มก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ด้วยความอลังการงานสร้าง โอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ตกใส่หัวแหม อือหือมามา ตีโอ้โหตุ่มหายเลยว่ะ เฮ้ยตอนนี้มีร้อยหกแล้ว คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ไหมเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ยให้ยิงบ้างดิ โอ้ยท่าโหดว่ะ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น ห้องน้ำไททันอ้าว เกิดมาก็ตายเลยเหรอ ไอ้บ้า อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละ ใครที่อยากเล่นตามก็ เดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไปให้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe พี่โอด้วยแล้วกันอ่ะละฉลองไมค์ใหม่ไมค์ใหม่ไม่ไม่ใหม่สำหรับแฟนเทค Trinity นะครับนี่คือไมค์ใหม่แทนที่ตัวเดิม Kraken X โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ